สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ โอปอล์ all in นะคะ อัปเดตข่าวสารในโลกของปีศาจแดงประจำวันกันนะคะ วันนี้แฟนบอลทั่วโลก แฟนผีพร้อมกันหรือยัง เพราะว่าเป็นวันที่พรีเมียร์ลีกกลับมาเปิดฉากแล้วนะคะ โดยคู่แรกเนี่ยก็จะเป็นการเจอกันระหว่าง manchester united เจอกับฟูแล่มในช่วงเวลาตีสองนั่นเองค่ะ ยังไงก็ตามเราต้องอัปเดตกันหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนี้ผู้จัดการทีมอย่างเอริค เทน ฮากเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะเจอกับฟูแล่มด้วยนะคะ มีประโยคนึงที่สื่อเนี่ยก็เอาไปเล่นกันเยอะมาก โดยเทนฮากเขาบอกว่าตอนนี้ทีมของเรายังไม่พร้อม แต่ว่าลีกเนี่ยก็เปิดฤดูกาลแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดการกับสิ่งเหล่านี้ให้ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนื้อความมันก็มีอะไรอธิบายอยู่เยอะกว่านั้นนะคะ ก็ต้องย้อนไปหน่อยละกัน เพราะว่าปีศาจแดงเนี่ยถ้าจะบอกว่าไม่พร้อมหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าแมนยูเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นทีมที่เอ่อเปิดตัวนักเตะอย่างถล่มทลาย เพราะว่าซัมเมอร์นี้ก็ได้มา สี่ คน โชชัว เซิร์กซีนะคะ เลนี่โยโร มัตไทเดลิก แล้วก็ มาสราวี แต่ทีเนี้ยเซิร์กซีเองก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติในศึกยูโร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เดินทางไป pre-season ด้วย การใช้เวลาปรับตัวก็ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นการย้ายข้ามลีกมาด้วยนะคะ เลนี่โยโร เจ้าหนูน้อยเซนเตอร์แบ็กรายใหม่นะคะ ก็ค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ กระดูกเท้าแตกนี่ก็ต้องพักไป สาม เดือนเหมือนกัน ส่วน สอง รายล่าสุดที่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกเองก็ต้องบอกว่าเวลาในการซ้อมมันค่อนข้างจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจได้ถึงความที่มันยังไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นให้นักเตะได้ซ้อมแล้วก็คุ้นไม้คุ้นมือกัน นอกจากนี้เรื่องของอาการบาดเจ็บนะคะ ถ้าเราไปดูรัสมุสฮอยลุนเนี่ยก็บาดเจ็บไปเพราะว่ามีปัญหาที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ก็ยังไม่พร้อมที่จะช่วยทีมได้ ลุคชอในช่วง pre-season ตอนซ้อมก็มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน ซึ่งเขาจะกลับมาได้ช่วงเดือนกันยายนนะคะ ก็เดี๋ยวรออัปเดตว่าจะพร้อมหรือเปล่า ในเวลาเนี้ยถ้าเราดูจาก squad ทีมแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความไม่พร้อมอยู่จริงๆแหละ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะกองหลังนะคะ ก็อาจจะต้องมีการโยกย้ายหรือเปล่า ในตำแหน่งแบ็กซ้ายเช่นเดียวกัน เพราะตอนนี้มาลาเซียลุคชอไม่พร้อม ก็อาจจะต้องเป็นลิซันโดมาติเนสเหมือนเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคอมมูนิตี้ชิลด์ แม็กควายนี่พร้อมนะคะ แม็กควายน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต้องดูในตำแหน่งแบ็คขวาว่ามาสราวีนะคะ จะได้ลงสนามเลยหรือเปล่า เอาล่ะ ไปฟังบทสัมภาษณ์กันบ้างนะคะ เทนฮากเขาก็ได้พูดไว้ว่าในช่วง pre-season ที่ผ่านมาเนี่ยมีเวลาซ้อม ห้าถึงหก สัปดาห์ก็จริง แต่ว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่แบบได้ซ้อมตลอดเวลามันมีความซับซ้อนอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็บอกว่าเรามีการ pre-season ที่สหรัฐอเมริกา จากนั้นเนี่ยผู้เล่นที่ไปรับใช้ทีมชาติในศึกยูโรโคปาอเมริกาก็ตามมาต้องวงเล็บนะคะ เป็นการตามมาซ้อมที่แคริงตันเนาะแล้วไหนจะมีผู้เล่นคนใหม่ที่เข้ามาเสริมอีก มันก็เหมือนเป็นการที่จะต้องสร้างทีมกันอีกครั้งนั่นเองนะคะ แล้วก็บอกได้ว่าแน่นอนเอ่อตอนนี้ทีมของเราอาจจะยังไม่พร้อม แต่ว่าลีกมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แล้วก็มีผู้จัดการทีมอีกหลายคนที่เจอกับปัญหาเหล่านี้เช่นกันก็แมนยูเองก็อยู่ในปัญหาเนี่ยก็มีปัญหานี้ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะหนีจากมันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องจัดการกับมันให้ได้นะคะ ก็เข้าใจนะสำหรับบทสัมภาษณ์ของเอริค เทน ฮากถึงความที่นักเตะหลายคนยังไม่ได้มีเวลาซ้อมร่วมกันมากมายขนาดนั้นไหนจะบางตำแหน่งที่ต้องบาดเจ็บไปด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าพอพูดในลักษณะที่ว่า ทีมของเรายังไม่พร้อมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่กับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในฤดูกาลใหม่ แล้วก็ต้องลุ้นกันด้วยนะคะสำหรับโจชัว ซีร์กเซ่นะคะ เพราะว่าเกมในศึก Community Shield เนี่ยก็มีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ว่าไม่ได้ลงตัวจริง ก็นัดนี้แหละจะได้ประเดิมสนามหรือเปล่า เพราะว่ากองหน้าก็ขาดอยู่ด้วยนะคะพาไปดูสถิติกันหน่อยนะคะสำหรับแมนยูกับฟูลแลมเนี่ยเจอกันมาในพรีเมียร์ลีก สามสิบสี่ นัดนะคะแมนยูแพ้ไปเพียงแค่ สี่ ครั้ง แล้วก็เป็นการเอาชนะไป ยี่สิบสี่ เสมอ หก ส่วนการเจอกันครั้งล่าสุดก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะที่บ้านโอลด์ทราฟฟอร์ดแล้วก็เป็นฟูลแลมที่มาบุกเอาชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งวันนั้นก็อาจจะเรียกว่าคาบ้าน และฝั่งของฟูลแลมต้องจับตาด้วยนะคะว่าเอมิล สมิธโรที่ย้ายมาในค่าตัวระดับสถิติสโมสรเนี่ยจะได้ประเดิมเกมเจอกับ manchester united ในเกมนี้เลยหรือเปล่านะคะ ตื่นเต้นมากๆ แฟนผีคิดว่าเกมนี้จะเก็บชัยชนะได้หรือไม่อย่างไรนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน แล้วก็เดี๋ยวตีสองนะคะ คิกออฟกันแน่นอน ก็ขอให้เป็นแต้มเขาเรียกว่า สาม แต้มแรกของแมนยูแล้วก็ขึ้นไปอยู่จ่าฝูงในฤดูกาลใหม่นี้แล้วกันนะ โอเค นี่คือทั้งหมดของโอปอล์ all in ในวันนี้ค่ะ